ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับสำหรับกระบอกนี้ก็คือแบลงค์กันปืนเสียงเปล่านะฮะ Colt Mark Four Series แปดสิบ สี smoke ตัวนี้จะเป็นไซส์ compact นะครับลำกล้องอยู่ที่ สี่ นิ้วนะฮะตัวปืนวัสดุก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะครับจะมี grip ตัวนี้ที่เป็นไม้แท้นะครับด้านหน้าลำกล้องก็จะตันนะครับมีเหล็กกั้นข้างหน้าแบงกันปืนเสียงเปล่านะครับสนใจก็สั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางนะฮะสำหรับร้านเรา รอบนี้ก็จะไม่คุยเยอะนะครับผมเพราะว่าทำวิดีโอวิดีโอรีวิวไว้เต็มนะครับผมไว้หลายตัวละนะทำไว้หมดละอันนี้ก็จะมาดูรูปลักษณะของตัวปืนเท่านั้นนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ